คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็นี่กับช่องน้องมหารุนะวันนี้เนี่ยเรามาตามกันกับเกม Legend of Perseus หรือว่าPerseus ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะวันนี้เนี่ยมากับอัตราการแตกของตัวกลุ่มโบนัสไทม์เลยนะครับผมนะก็วันนี้เนี่ยอัตราการแตกนะเห็นเขาบอกว่าเอ้ยได้ง่ายจ่ายจริงอะไรเงี้ยมี Perseus อยู่ด้วยนะก็ขอมาจัดมาตามกันหน่อยแล้วกันนะถ้าใครที่ยังอยากจะเล่นหรือว่ายังอยากจะตามสำหรับเกม Perseus เนี่ยอยากดูอัตราการแตกเนี่ยก็ตัวกลุ่ม Bonus Time เลยครับผมนะก็ไปดูกันได้แล้วนะไปติดตามกันได้ลิงก์จะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมเข้าง่ายๆไม่ยุ่งยากไปทุกคน มาแล้วนะ100 บาท100 บาททั่ววันนี้เราจะเล่นเทคนิคอะไรกันดีทุกนะ ก็เดี๋ยวเริ่มมายังไม่รู้อีโนอีเน่เนี่ยขอใส่ bet 2 auto 10ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าไปเล่น bet สูง เลยนะโอ้ยสะอึกจังเลยวะถ้าไปเล่น bet สูงเลยเนี่ยบอกเลยว่าไม่น่าจะรอดตรงนะ อัตราการแตกสูงจริงแต่ว่าเล่นประมาทก็ไม่รอดทุกคน คือเราก็ต้องมีเทคนิคอะไว้แบบปรับ bet ไว้เล่นไหลนั่นไหลนี่นิดหน่อยก็ยังดีทุกนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยอัตราการแตกวันนี้เนี่ยโอ้ 90% โอ้ยกูไม่มีโอกาสเสียแน่นอนเลยกูเข้ามากดแบบทุน100ใส่ bet 10 bet 5ปัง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 หมดนะทุกนะหมดนะผมเล่นมาแล้วนะไม่ใช่แล้วหรอกที่บอกไปเนี่ย ก็คือเล่นมาแล้วแล้วหมดทุกนะก็เลยไม่อยากให้ทุกคนมาเสี่ยงมากกว่า คือถ้าใครมีทุนสูงเนี่ยเล่นได้เนี่ยจัดเลยทุกนะ คือทุนนงทุนหนักอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้เนี่ยคือ300ขึ้นไปนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ300กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเล่นหลายได้หลาย bet นะ bet 3 bet 5 bet 7เนี่ยประมาณนี้เนี่ยถือว่าเล่นกับทุน300เนี่ยได้โอเคเลยโอ้ย free game เชี่ย5ตัว เอาว่ะเฮ้ยรู้นะ12หมุนนะถ้า free game ปกติเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ10หมุนนู้นนะ มาดูกันว่า free game 12หมุนเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้บ้าง ก็ตอนนี้เนี่ยผมเล่นไป3ไปตะกี้ผมจะ auto 30แต่ว่าผมยกเลิกไปกดมือดีกว่านู้นนะ รู้สึกว่ามันเสี่ยงน้อยกว่านะถ้าเรา auto เนี่ย มันจะไหลลงแบบพึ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 บอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็จะคุยกันเพลินเนาะก็ขอควบคุมด้วยมือตัวเองดีกว่านะถ้าเฮ้ยมัน ไม่แตกไม่มาเนี่ยผมก็จะเปลี่ยน bet ด้วยนะมันจะได้แบบง่ายต่อการเปลี่ยน bet เนาะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมือเราไม่ได้กดเราไม่ได้รู้สึกเนี่ยเราให้มันหมุนเองเนี่ยมันไปเรื่อยๆฮะมันดูดเรื่อยๆนะ ยิ่งคุยเพลินเยอะเท่าไหร่นะยิ่งดูดเยอะเท่านั้นนะทุกนะ เอาโอ้ยรอซะนานเลย ก็รอดูอยู่ว่ามันเป็นอะไรวะทำไมคอมโบแบบ ไหลลงช้าจังเลย จัดมา992 บาท192 บาทถือว่าโอเครู้นะฟรีเกมไม่ได้จ่ายแค่เลยนะแต่ก็ ถ้าเรานับกันจริงๆเนี่ยไม่ถือว่าดีแล้วนะ bet 3จ่ายมา192 บาททุกคนอย่างน้อย200-300ขึ้นไปเนี่ยน่าจะโอเคแล้วนะ สำหรับผมเนาะก็เดี๋ยวกดมือไป3-5 ทีแล้วกัน อุ้ยเอาว่ะ3 รอบแล้วนะ4 5อ้าวทุกคนต่อไปเป็น bet 5 auto 30ทุกคน นี่ก็เล่นบ่อยๆเล่นบ่อยๆเหมือนกันก็คือเทคนิคการกดมือ5ไล่ auto นั่นเองนะ ก็เป็น auto 10 บ้าง30 บ้าง50 บ้าง80 บ้างก็ว่ากันไปตรงนะ แต่ auto พันเนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยนะอยากรู้เหมือนกันว่า auto พันจะเป็นยังไง แต่ไม่เอานะไม่เสี่ยงดีกว่านานเกินไป นะ แล้วถ้าเราแบบเล่นแบบไม่อยากหยุด auto ไม่อยากขัด auto กลางลำอะไรเงี้ยมัน โหเยอะมากนะ 1,000 นะลูกนะ ไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรเหมือนกันนะสำหรับคนที่แบบ มีทุน 1,000 แล้วอยากเล่น bet 1อะไรอย่างเงี้ยนะทุน 1,000 อยากเล่น bet 1ก็ auto ไป 1,000 รอบแม่งเปิดให้แม่งไหลอยู่งั้นทั้งวัน <laughs> มาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ ก็เอาจริงๆอยากลองเหมือนกันนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะ ก็ทุน 1,000 bet 1 auto 1,000 มาดูว่ามันจะเข้าฟรีกี่รอบมาดูว่ามันจะจ่ายกี่รอบอะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่าไม่มีใครบ้านั่งทำขนาดนั้นนะน้อยนะเอาจริงๆป่ะ ผมว่ามันต้องว่างทั้งวันจริงๆอะถึงจะเล่นแบบนั้นได้ <laughs> นะครับผมถ้าผมเล่นแบบนั้นอะเวลาวันนั้นหมดแล้วนะผมยังเกมยังไม่จบเลยนะไปต่อได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ ทั้งวัน โอ้ยเงียบว่ะ กดมือเลยแล้วกันนะ ไปพี่น้อง bet 3เปิดเทอร์โบย้ำไปเลยอันนี้จะเน้นกดมือแล้วนะมา โอ้ไม่มาว่ะ บอกมามามาทุกรอบนี่คือไม่มาสักรอบอะ ไห แจวเรามาแจวจ้ำจึกน้ำลิงไหนนึกถึงเอ้ยสาวถ้ำไม่ใช่ สาวถ้ำเลิกเล่นไปแล้วนะนานแล้วนะเกมมันเก่าแล้ว คนก็เล่นกันน้อย แต่ถามว่าเกมมันก็ยังน่าสนใจอยู่ดีตรงนะคือมันเป็นเกมที่มันซื้อฟรีเกมได้มันก็กินขาดไอเกมที่ซื้อฟรีเกมไม่ได้ไปเกือบครึ่งแล้วทุกคน เพราะยังไงเนี่ยสังเกตดูนะว่า เกมที่ คนเล่นเยอะๆเนี่ยแบบเกมใหม่อะยกตัวอย่างเกมใหม่แล้วกัน เกมใหม่เนี่ยที่คนเล่นกันเยอะๆเนี่ยจะเป็นเกมที่มันมีให้ซื้อฟรีเกมแต่ถ้าเกมไหนที่มันไม่มีให้ซื้อฟรีเนี่ย คือมันมาแป๊บเดียวกระแสมาแป๊บเดียวแล้วก็ดับแล้วนะแค่นั้นแหละกระแสมาแป๊บเดียวแล้วมันก็หายอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกมไหนที่เอ้ยมันแบบ ซื้อฟรีเกมได้เนี่ยมันจะอยู่นานนิดนึงแล้วก็นอกนั้นไปวัดเอาครับว่าฟรีเกมหรือว่า combo นอกเนี่ยจะจ่ายดีหรือเปล่า อุ้ยมา500เอาอะ ดีนะอัพขึ้น bet 5พอดีสวยงามมากเลยนะโอ้โหเกือบพันแล้ว651 บาทอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวผมจะ auto 30รอบนะผมกดประมาณ5รอบนี่แหละ 4-5 รอบได้แล้วเรียบร้อยมาอีก400กว่าบาท 1,400 เข้าไปแล้วเฮ้ย มาจัดวะโดนอ่ะ auto 50ไปแล้วนะ เฮ้ยวันนี้กะว่าแบบจะมาเล่นกันชิวๆไม่ได้คิดอะไรมากแล้วนะ ไปฮะตึกตักตึกตัก มันตึกตึกตักตักโดนโอ้โหเรียบร้อย สวย เปี้ยงเข้าไปอะ โอเค โอเค มาต่อเรียบร้อยยังไงโบนอกแม่งกินขาดฟรีเกมทุกรอบแล้วนะ ทุกครั้งที่เราเล่นบ่อยๆเนี่ยแม่งฟรีเกมไม่เคยจ่ายแบบสวยๆสักรอบเลยเอาจริงๆนะ อะอย่างดีสุดเล่น bet 5 600 บาทประมาณนั้น ไม่เคยแบบแตะพันเลยนะฟรีเกมไม่เหมือนคนอื่นเลยนะคนอื่นนี่เขาแบบแตกพัน 2,000โอ้ยดวงดีจัด ผมนี่คือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงกับฟรีเกมอะ สวย ไป สวยงามมาก ยังเน้นกดไปก่อน กดมือไปก่อน 2,000 กว่าบาทแม่งสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ววันนี้คอมโบนอกทั้งนั้นทุกคน แม่งตัวแบกของจริง เอาฮะมา อีกนิดนึง <laughs> มาจัด สวย ไปอะ วู้ สุดชิบหาย free game ไอ้ combo นอกวันนี้ free game ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยทุกนะ เราลองกดให้มันเข้า free game สักรอบไหมทุกคนอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันยังจ่ายเราหรือเปล่าเดี๋ยวเรา auto ไปเลย30ที อ่ะ30ทีภายใน30ทีเนี่ยถ้าเข้า free game ก็ถือว่าดวงดีไปแล้วนะแต่ถ้าไม่เข้าก็ พอละนะวันนี้กำไรถือว่าสวยสุดๆละ แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า free game เนี่ยมันเข้าแล้วมันจะจ่ายเราเท่าไหร่นะนะ สวย สวยโอ้ยมึง combo นอก มึงเอาสุดจริงๆวันนี้ยอมใจแล้วนะ มาเว้ยได้อยู่นี่หว่า ฟรีเกมก็มานี่หว่า ไปแล้วนะ ทีแรกคิดว่านี่จะไม่มี free game มาแล้วนะ นึกว่าจะไม่เข้าแล้วก็ยังมาอยู่เฮ้ย คือถ้าครบ30รอบเนี่ยไม่ได้ยังไงผมก็ไม่ต่อแล้วนะ คือเอาเท่าที่แบบไหวแล้วกัน ก็ต้อง save ทุนกันนิดนึงรู้นะได้มาก็อย่าให้มันไปง่ายนะ ทำไมมันเงียบจังเลยรู้นะ60กว่าบาท อ้าว หายเรียบร้อย ดับดิ้น ดับดิ้น โอ้100 กว่าบาท ก็โอเคก็ยังดีแล้วนะที่มันยังเข้าให้แล้วกันอ่ะหมด ออโต้ไป เฮ้ย 3,000ไปดิไอ้หนุ่ม 3,000 ไปดิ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 สวยอีกนึงอีกนึงไอ้หนุ่มสู้ใจสู้ใจสู้เขาใจสู้เขาเราทำได้ใจสู้เขาเราทำได้ใจสู้เขาเราทำได้ได้เนี่ยได้จริงไอ้เหี้ยอีก10 บาทโอ้ย <laughs> แม่งเกม มันรู้จะชัวร์แล้วนะมันรู้แน่นอนว่าผมต้องการ3,000อ่ะเฮ้ยมาว่ะ ไม่ได้นะเนี่ย25 ตังค์ อ่ะโทษนะก็ประมาณนี้แล้วกันถือว่าเป็นความกวนตีนของเกมรอบสุดท้ายแล้วกันโทษนะก็ ยังไงใครที่ชอบเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดทุกอย่างที่ทุกคนกดได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมตามอากันตากันแตกก็ตัวกลุ่มวัฒนธรรมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมไว้เจอกันนะ